แม่บอกอย่าไปยืนถนน มาแล้วเนี่ยนะนอนด่างไอ้ดำ ไอ้เสื้อ เขานอนกันเนี่ยเราไปยืนทำไมอยู่นั่นน่ะ หืม ยืนทำไมอยู่นั้นเดี๋ยวรถเหยียบเอา มาเร็ว เดี๋ยวค่อยกินใหม่ หมดเลยเนี่ย กินเกลี้ยงแล้วนะจะยืนเอาอะไรอีก แล้วด่างเนาะ กินจนหมดแล้วยาวอะไรเนาะไอ้เก้งอะเนาะ พูดไม่รู้เรื่องเนาะ ใช่ป่ะด่าง เก้งพูดไม่รู้เรื่อง บอกว่าหมดแล้วก็ไม่หมดแล้วจะเอา มันหมดแล้วลูก เนาะดำ ดูไอ้เสื้อดิเสื้อนอนไม่สนใจแล้วอิ่มเนาะ ใช่ป่ะเสื้อ เสื้ออิ่มป่ะ เดี๋ยวรถเหยียบจนได้นะเดี๋ยวรถเหยียบจนได้นะบอกให้เข้ามา เก้งอะมันมึนว่ะ เก้งมันมึนอย่างวะ ใครพูดไม่รู้เรื่องแม่ไม่เอาข้าวมาให้กิน เนาะดำเนาะ หนูเสื้อมันไม่ดื้อเลยเนี่ยเสื้อมันอิ่มน้ำนอนเฉย แม่ข้าวให้เสื้อกินคนเดียวดีกว่าเสื้อไม่ดื้อ เก้งมันดื้อ บอกยาก เก้งมันบอกยากอย่างวะ เข้ามาเดี๋ยวรถมา ยืนประท้วง แล้วเก้งอะ เก้งยืนประท้วงเอาข้าว มันก็ไปนอนถนนอีก มันไปนอนบนถนนอีก เก้งดื้อวะ น้อยด่างอะเก้งมันทำไมดื้องี้วะ เก้งมันทำไมดื้องี้วะ เอารถมาแล้วเก้ง เก้งรถมาแล้วเอา เอาเอา เอา เอาเอา เหยียบตายเลย วิ่งไม่ส้นนะเห็นไหม ลุกทำไมล่ะ เดี๋ยวรถเหยียบจนได้เดี๋ยวเฮมึง ดื้อว่ะ ดื้อว่ะ ดื้อจังเลยเก้ง บอกก็ไม่ฟัง รถเที่ยวไปเที่ยวมา เนี่ยไปแล้วเก้งพูดดื้อ เก้งมันบอกดื้อแม่ไปแล้ว บอกอย่าไปยืนบนถนน เร็ว มานอนนี่นอนล้มกับเข้านี่ บอกไม่ฟัง ไปนอนนู่น มันหมดแล้ว คาบไปไหนล่ะมันหมดแล้วนะ เก้งนี่มันจริงๆมันหมดแล้วนะจะคาบไปไหนแน่ไปบนถนนอีก ด่างดูมันดิมันดื้อไหมนะ ด่างมันเตะมันเลย ด่างเตะไอ้เก้งเลย แต่รถมาแล้วเก้ง เก้งรถมา เอา รถเหยียบมันทีเอา
ซุมน้อยๆไปใส่เบิดล่ะ
ฮะ
ซุมน้อยๆน่ะ
น้อยๆน่ะอีกอะ
น้อยๆน่ะ
มันมีที่ไหนล่ะซุมน้อยมันก็มีแต่ซุมใหญ่นี่แหละ
นะ
ยังอยู่เวลาที่บ้านน่ะ
ก็นี่เราเอามานี่แล้ว
เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้ว
อ้าว
เหลือตัวเดียว เอาแม่มา มาไม่ถึง
เอาแม่มันมาด้วยอ่ะ
แม่มันกลับไปแล้ว
กลับไปบ้านมันน่ะเหรอ มันเลยกลับไปถูก
ไม่รู้มัน
ใช่แดงตัว
ไอ้แดงนมงานที่เดินอยู่หน้าบ้านน้าเตี้ยน่ะ
อ้าว
นั่นแหละเอามาที่เอามากับลูกมันแหละ
ไอ้พวกนี้มันไม่ให้ใครมาอยู่รวมหรอกมันกัดตาย
ก็หนีกลับมันกลับยังไม่ถึงบ้านไม่ถึงบ้านนะ
อะไร มันจำกลิ่นรถมึงได้สิ
ใช่น่าจะมีส่วน
มันจำกลิ่นรถได้มา
เออมันเหมือนมันตามกิน
เอามาปล่อยกี่ตัว
ตัวเดียวแต่ไอ้ตัวเมียนั่นแหละ
เอาแม่มันนะ
เออ
แล้วลูกมันนะ
ลูกมันก็เอามาด้วยมันหนีลูกมันไป
ลูกมันนะกี่ตัว
ลูกมันทั้งหมดเนี่ยกี่ตัว ที่เอามาน่าจะ6 ตัวมั้ง
โอ้
ที่เหลือเขาเอาไปกันหมด เนี่ยพอเห็นเนี่ยตอนค่อยมาดูมันก็ไม่เห็นมีแสดงว่ามีคนมาเอาไป
มาทุกวันไม่เห็นมีสักตัว
แสดงว่าเขามาเอาไป
ใครมันจะมาเอาไปเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่ฟัดตายเลยมันไม่ให้ใครมาที่มันหรอกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวแล้วเลยเนี่ยไอ้ด่างเนี่ย
มาวันนั้นมันเล่นตรงนี้เลย
ฮะ
พอเป็นมาปล่อยฉันก็ขึ้นไปลงปืนก็แม่เนี่ยไปตลาดกลับมามันก็เล่นไป นี่แหละ มาอีกรอบหลังบ่เห็นนะแสดงว่ามีคนออก
มาทุกวันไม่เห็นมีสักตัว
แสดงว่ามีคนออกไปเรียก
นานยังเป็นเดือนยัง
ครึ่งเดือนได้แล้ว
ไม่เห็นมีหรอกมาทุกวันเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ครึ่งเดือนกว่าๆแล้ว ไอ้ตัวเนี่ยมันยังดมอยู่เลยบ่กัด
ไอเนี่ยตัวดีอะเนี่ย
ตัวใหญ่นี่เหรอ
เออ
เหลือแต่ตัวผู้นั่นแหละมันไล่เท้าโลกเมื่อวานนี่
ไล่กัดอะ
เออ
ตัวผู้ตัวไหน
ไอ้เป่าน่ะ ตัวผู้ของมันน่ะ
อ๋อ ไอ้เปามันรู้เรื่องจะตาย
เนี่ยสู้โส่งมาลาวแล้วเนี่ย
เออ
จะเอาไปปล่อย
ได้กัดไหมล่ะ
เขาก็เข้าไปบ้านมันบ่กัด แต่มันไล่รถไอ้เท้า
ก็ มันไล่
มันไล่ของไอ้เท้าคันเดียว
รถไอ้พาว
คนอื่นบ่ไล่ มันไล่แต่เท้าคันเดียว
ล้มหรือไง
ล่มมันเป็น
เป็นอะไรอ่ะ เขาว่าไงล่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ซื้อยาให้เขา เอา
ถ้าเป็นของพี่แล้วก็เสียเงินแล้วน่ะ
ตากันนี้
เขาเรียกเงินพี่แล้วแหละถ้าเป็นไอ้ตุนไล่อย่างนั้นน่ะ
เออยังบอกว่าไอ้ตูนมันยังไม่ออกมา
ไม่ออกเลยตุนน่ะ นั่นนะเอามาปล่อยไปไหนกันไม่เห็นมี ไอ้ดำลูกเล็กไปไหนหมดข้าเอามาปล่อยไว้ฮะ ข้าเอาลูกเล็กมาปล่อยนู่นเอาไปไว้ไหนหมดลูกกัดมันเปล่า ฮะ มันได้กัดลูกเล็กเปล่า ฮะไอ้ดำกัดลูกเล็กไหม มันไปไหนหมดล่ะ คิดจะปล่อยแบบนี้ไม่ต้องไปเลี้ยงแม่นสักตัว อยากเลี้ยงก็มาปล่อย ไม่ตาม ตามไม่ได้ข้าวหมดแล้ว เดี๋ยวแม่ เอามาให้ใหม่ ตามไม่ดีรู้ไหม ห้ามตาม วิ่งเหนื่อยเปล่าๆตามแม่ก็ไม่จอด ข้าวมันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปข้างหน้ามันก็วิ่งตามแม่กันเป็นแถวนะข้าวหมดแล้วเนี่ย นะดูไอ้เสื้อมันไม่สนใจใช่ไหมเสื้อ มันต้องตามแม่แล้วไอ้เสื้อบอก แม่มีแม่ก็ให้กินเอง วิ่งตามทำไมเนาะด่างเนาะ เนาะ ด่าง จะวิ่งตามทำไมเนาะ มีก็ให้กินเองเนี่ยแต่ต้องตามทำไมอ่ะ ไม่ต้องตามนะ เออเออไม่ต้องตามนะลูกเนาะ เนาะ ไม่ต้องตามหรอก ห้ามตามเลยวิ่งตามจะรถเหยียบ น่ะรถเยอะแยะน่ะ เดี๋ยวแม่มีแม่เอามาให้ไม่ต้องตาม